สำหรับวันนี้นะผมมันมีกิจกรรม top up ของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์นะผมเป็นกิจกรรม Rampage นะผมเพียงแค่เราสะสมโทเค็นนี้นะครับผมเพื่อได้เป็นคาตานะนะครับผมท่าเต้นแล้วก็กระเป๋าอะไรต่างๆนะผมมี skin ทอมสันด้วยนะผม ice wall ก็มีนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมสำหรับกิจกรรม top up อันนี้นะผมเพียงแค่น้องๆทำตามกติกาง่ายๆนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะผมแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ของน้องๆด้วยนะผมเผื่อพี่แบบสุ่มแล้วก็จะแจกให้นะครับก็อย่าลืมทำตามกติกานะผมเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมนะครับ
Stop, and the man on the jukebox, and then we start to dance, and I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
โอเคผมก็ขับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ EXDGamer นะครับโอเคผมวันนี้มันก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นเกม top up สำหรับสมุดหนังสือ Rampage อันนี้เลยนะครับผมเพียงแค่เติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นเองนะผมเพื่อเปิดปลดล็อกนะครับผมเป็นกิจกรรม Hyper Book Rampage นะครับผมในส่วนของตรงนี้เลย อันนี้คือแบบ อันนี้คือพี่ปลดล็อกแล้วนะ Rampage Book อันนี้นะครับผมมันปลดล็อกแล้วนะอันนี้ก็ง่ายๆนะผมเพียงแค่เราแบบ ตรงนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่พาไปดูนี้ก่อนเลยสำหรับสายฟรีเลยนะอันนี้ก็แบบ เดี๋ยวพี่ก็อธิบายอีกอันหนึ่งนี่เลยนะผมมันก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมอันนี้คือสายฟรีนะอันนี้คือ Rampage Book นะครับผมใครที่ยังไม่เล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผม เพื่อสะสมมีชุดด้วยนะครับผมส่วนกิจกรรม top up วันนี้ผมเพียงแค่เติมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมก็จะได้เอ้ยเก้าสิบเก้าเพชรนะผมเพื่อจะได้สมุดอันนี้มานะครับผมแล้วก็เราก็จะมาเปิดในส่วนของห้องแลบอันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ลองไปเปิดดูนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะสำหรับกิจกรรม Hyper Book Rampage นะผมก็อย่าลืมทำตามกติกานะผมเพื่อจะไม่พลาดนะครับผมแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมโอเคครับผมชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะได้มาเป็น top up กระเป๋าเพชรจะเข้าในอีกไม่ช้านี่เลยเพชรก็เข้าแล้วนะ โคตรง่ายนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปรับกันที่กิจกรรมชุดเพชรเลย นี่เลยนะผม top up นี้เลยแล้วก็เอ้ยมันได้กับไอ้นี้ด้วยว่ะคุณดู พิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวก็กดรับไปเลยนะครับผม หนึ่งชิ้นแล้วก็ top up นะครับผมอีกหนึ่งชิ้นเฮ้ยคุ้มว่ะถ้าเติมวันนี้คือคุ้มสุดแล้วนะครับผม ได้สองชิ้นเลยนะผมได้พิมพ์เขียวมาด้วยแล้วก็เราก็จะมาปลดล็อกได้เลยตรงนี้เลย นี่ เข้าไปดินี่ มาแล้ว นะครับ นี่ สำหรับเวลแรกนะผมเมื่อเราซื้อซื้อสมุดมาแล้วนะผมมันก็จะให้เป็นกระเป๋าแบบฟรีๆเลยนะ เหมือนกับเราซื้อสมุดแล้วก็เราก็จะได้อะนะครับผมซื้อหนังสือนี่เออสมุดที่ไหนหนังสือเราก็จะได้มาเป็นกระเป๋าซองซีนะ โคตรเท่อะนะครับผมเดี๋ยวลองไปใส่ดู นี่ก็เป็น คืออะไรอันนี้อันนี้คือไม่แน่ใจนะ ลองกดดู ปลดล็อกหน้าเราคิดอะไรก็ไม่รู้อ๋อ อันนี้มันต้องทุกวันได้เลย ไม่แน่ใจ ในส่วนของตรงนี้ก็ให้เราใช้เพชรในการซื้อนะ เออเมื่อเราซื้อแบบเพื่อปลดล็อกอะนะครับผม มันทั้งหมดมันต้องใช้เท่าไหร่วะ อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะ อันนี้ร้อยสิบลองดู มันก็จะได้มาเป็นกระเป๋า ปลดล็อก เฮ้ยหรือว่ามันมันต้องซื้อใหม่ปะวะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ไม่แน่ใจว่ามันต้องซื้อใหม่หรือเปล่า อันนี้มันก็ได้มาเป็นระเบิดที่ระเบิดโคตรเท่ปะ อ๋อ มันก็จะเอ้ยมันแล้วก็มันให้หมุนอีกหนึ่งครั้งหนึ่งเว้ย เมื่อเราปลดล็อกไปหนึ่งอันมันก็สามารถหมุนได้อีกหนึ่งอ่ะหนึ่งอัน เมื่อปลดล็อกนี้ แล้วก็มันก็จะได้มา อ๋อ มันก็จะบวกไปเรื่อยมัน มันน่าจะหมดไม่เยอะเว้ยคนดูคนดู อันนี้นะครับผม ถ้าเราไม่รีบนะครับผมแบบสายฟงสายฟรีแบบนี้นะครับผมเพียงแค่เราเติมครบ เออเพียงแค่เราเติมซื้อหนังสือนะครับผมแล้วก็รอมันมีกิจกรรมนะครับผมให้เราสุ่มแบบมันคุ้มกว่านะฮะ อันนี้ก็สุ่มไปเรื่อยเปิดไปเรื่อยนะครับผมมีทั้ง อะไรบ้างอะกระเป๋าระเบิด แล้วก็กล่องศพประมาณนี้เออแล้วก็ไอวอลสองสีพร้อมกับคาตานะเท่ๆนะครับผมหนึ่งอันนะเออสีแดงสีขาวนะครับ แล้วก็ไอ้สีแดงสีฟ้าแล้วก็ทอมสันพร้อมกับ skin skin นี้ก็เท่อะนะครับ เดี๋ยวมันมีคัมภีร์ออกมา นี่ แล้วก็อันนี้มันก็เป็น skin ทอมสัน skin ทอมสันนี้ก็สองสีเหมือนกัน นี่ แล้วก็คาตานะนี่ก็สองสี เดี๋ยวนะมีมันจะมีสีแดงเว้ย นะมันจะมีสีแดงอันนี้ต้องการหน้าสาม แล้วก็ไอวอลก็สองสีเหมือนกัน นะครับผม เท่ๆนะครับเออใครอยากได้ก็นั่นแหละครับผมเพียงแค่แบบไม่ต้องรีบนะครับผมเพราะยังไงมันก็แบบอยู่กันอีกยาวนะครับผมหรือว่าดีไม่ดีก็แบบนานอ่ะแล้วก็นี้ก็ยังไม่มาเหมือนกันนะชุด Rampage มันเหมือนกับไอ้ปืนนี่เว้ยมันเหมือนกับปืนอัพเฟลนี่เลยเว้ย นี่นะผมปืนอัปเกรดแบบนี้นะครับผมมันจะเหมือนกันแบบนี้เลยมันจะอยู่อีกยาวนะครับผมแต่คือที่แน่ๆคือให้เราซื้อแบบไอ้นี้ไปก่อน ไอ้คัมภีร์ไปก่อนนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดนะครับผมสำหรับคัมภีร์นะเออแบบ แต่ถ้าใครไม่อยากเติมเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเพชรนี้นะครับผมก็ร้อยมันมาขายเป็นเพชร สามร้อยเพชรประมาณนั้นละมั้งนะครับ ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็อีกกิจหนึ่งกิจกรรมนะผมสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้เพชรฟรีนะครับผมวันนี้เลยผมสามวันสุดท้ายนี้ก็เหลือสองวันสุดท้ายแล้วนะครับหรือว่าหนึ่งวันสุดท้ายแล้วเออพรุ่งนี้ก็เลยเออวันนี้หนึ่งวันสองวันเออประมาณสองวันสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ Free Fire สำหรับ Free Fire Craftland สร้างดีมีรางวัลนะครับผมนี่เลยการรับเพชรสนับสนุนสูงถึง สองหมื่น เพชรนะครับผมรางวัลสนับสนุนอื่นๆอีกมากมายนะครับผมพร้อมสิทธิ์ในการเป็น Craftland Creator นะครับผมไม่ต้องมีช่องก็สามารถสมัครได้ก็คือแบบไม่ต้องมีช่องแบบเหมือนของพี่นะครับผมก็สามารถสมัครได้เพียงแค่แบบเรามี มีประมาณแบบมีพิเศษมีฝีมือในการสร้างนะครับผมบน Craftland ก็ลองไปสมัครกันได้นะผมเดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับน้องไหนที่แบบอยาก อยากได้อยากไปเล่นอยากไปสมัครนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ไม่ควรพลาดนะผมไปสร้างเล่นๆไปสร้างแบบใครที่สร้างสวยๆเออไม่ควรพลาดเลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีบ๊ายบายครับ